คอร์สเรียน Sketchup บ้าน 2 ชั้นนะครับผมสอนตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงการ render แบบ โหลดไฟล์แบบฝึกหัดเรียนตามได้ฟรีทางเพจห้องเรียนออนไลน์ แล้วก็ Channel Learning Online ทาง YouTube นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
เอาทำไมเสาไม่ตรงกันวะเนี่ย ค่าคาดเคลื่อนล่ะขอดูหน่อย น่าจะใช่นะ หมุนนิดนึง แฟบแฟบแฟบ โอเค ไม่เป็นไร นิดนึงนะฮะ นิดนึง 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 นี่ฮะ ประมาณนี้ อ่ะผมเอาชิดตรงนี้แล้วกัน ถ้าอย่างนั้น ผมเอาชิดที่มุมนี้ PDF ก็จะเป็นแบบนี้แหละฮะ คือเนื่องจากไฟล์มันเป็นไฟล์ CAD จริงแต่เอามาจาก PDF นะฮะ ก็จะเป็นมานี้ โอเค ผมต้องแยกตัวนี้ก่อนนะครับ เวลา คือ component เนี่ย ถ้าเราไม่ระเบิดมาเนี่ย เวลามันไอ้นี่มันก็จะ คือเวลาปรับมันจะปรับไปพร้อมกัน สมมติว่าคลิกขวานะครับ ไป edit component อย่างเงี้ย สมมติผมลดนะ สมมติว่าผมลดตัวนี้นะ ลองดูนะฮะ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ ตัวเสาที่อื่นมันก็จะลดด้วยเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ ดังนั้นก็เลยต้อง export เข้าไปก่อน คลิกขวา export แป่งนะครับ แล้วก็คลิกขวา make group ไป ไอ้ group มันไม่ได้ถามชื่อหรอกนะฮะ มันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเรื่องมากนะฮะ กรุ๊ปนะฮะ โอเค ผมมีเสาโชว์อยู่หลายเสาด้วยกันนะ ตามแบบมันก็เป็นเสาแค่เสาก่ออิฐเฉยๆ ผมอยากจะใช้ follow me อ่ะ เล่นให้มันมี detail นิดนึง เดี๋ยวมาลองดูกัน อันนี้เป็นแค่เป้าหมายเป็นแค่ target เฉยๆนะ ผมจะเอาที่ลงไปที่จุดหนึ่งนี่นะครับผมเอาลงมาที่จุดหนึ่ง กดแป่งลงมานะครับ จุดหนึ่งโอเค เซฟออกไป แล้วก็คลิกขวา edit group นะครับ จุดหนึ่งก็จะได้ระดับความสูงเดียวกับตัวนี้นะฮะ อ่ะ คลิกขวาโค้ดออกไป step ตรงนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ แนวที่ผมดึงขึ้นจากผนังตรงนี้ก็จะอยู่ที่โซนนี้ ส่วนแนวผนังดึงขึ้นจากตรงนี้ก็จะอยู่ที่โซนนี้เหมือนกันนะครับผมประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นประตู อันนี้ก็เป็นประตูใหญ่นะครับผมเรียบร้อยตรงห้องนี้เราก็จะได้ step ขึ้นมาประมาณนี้นะฮะ อ่ะจัดเลย ผมจะ เดี๋ยวค่อยเจาะดีกว่าไหม ขึ้นไปก่อนเดี๋ยวค่อยเจาะเนาะประมาณนั้นนะฮะ ขึ้นเป็น detail รวมๆไปก่อนนะครับผมไปผนังสร้าง tag ใหม่ ผนัง ผนังชั้นล่าง ผมตีกรอบยาวเลยเลยกัน ตีกรอบยาวนะ เดี๋ยวค่อยมาตัดออกไป ใช้คำสั่ง rectangle เฟบ มันก็อืดเห็นเลยนะ ขนาด เป็น PC นะ <laughs> ขนาดเป็น PC เลยเนี่ย เพราะไฟล์มันค่อนข้างใหญ่ น้องๆต้องระวังนิดนึง เอาผมตีลากยาวก่อน นี่นะ โอเค เดี๋ยวค่อยเจาะนะ ผมจะตีลากยาวก่อนนะฮะ เดี๋ยวค่อยเจาะ มันจะมีจุดที่จะเจาะอยู่ นิดนึงนะฮะ โอเค เอาแนวนี้ออกก่อนนะ จากนั้นก็ไปที่ตัวนี้ก่อนนะครับ ใครอยากให้มันกินเป็นแนวเสาเอ็นก็ไม่ว่ากันนะ แนวเสาเอ็นนะฮะ แนวเสาเอ็น sharp ด้วยดีกว่า sharp ไปด้วย sharp ไปด้วย sharp อันนี้ก็เป็นในส่วนของ คือติดจะกด shift กับไอ้นี้ คือ เมื่อตะกี้สอน Revit นะฮะ ก็เลย หลง การหมุน ในส่วนของ SketchUp นะ น้องๆกด Ctrl ตรงกลางก็ได้นะ ใครที่ยังไม่ทราบนะฮะ ก็หมุนได้เลยนะฮะ ไปที่ selection อันนี้ก็ลบอีกแล้ว อันนี้ก็ลบอีกแล้วนะครับผม นี่ก็ลบอีกแล้วนะครับผมโอเค ดูทีละ step นะ ตัวนี้ผม อันนี้ผมใช้ระดับของ ที่ผมยกขึ้นมานะครับ 5.5 นะครับ ดังนั้นแนวนี้ แนวผนังพวกนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมา finish ที่ระดับบนเหมือนกันหมด ยกเว้นส่วนที่มันจะหายไปจาก พื้นของชั้นล่างนะครับ อีก 10 เซน อันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปเคลียร์กัน เราค่อยไปแก้กันนะครับผม ผมไปที่คำสั่ง extrude นะผมดึงขึ้นก่อนนะ ผมใช้ความสูงของตัวนี้เลยนี่นะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะลอยอยู่แล้วนะฮะหลักๆก็จะลอยอยู่แล้วนะครับ ผมขอดูชุดนี้ก่อน แฟบนะ โอเค นะครับประมาณนี้อ่ะทีนี้ก็หมุนลงมานิดนึง มันจะมีส่วนที่มันลอยอยู่นะฮะในส่วนของแต่ละห้องนะครับ โอเคก็ เก็บก่อนเก็บไหม ใส่เข้าไปก่อนก็ได้อ่ะโอเคไม่เป็นไร ตัวนี้ ผมจะเอาลงไป จุดหนึ่ง นี่ แล้วก็ อ๋อไม่ใช่สิไม่ใช่สิลืมไปนะครับ ผมดึงขึ้นไปก่อนคือผมลืมไปว่ามันพื้นที่มันจะกลวง พื้นที่ของตัวนี้มันจะกลวงนะฮะคือโดยปกติตอนที่เราสร้างเราไม่ได้ทำเป็น จริงๆตอนที่เราสร้างเราไม่ได้ทำเป็นไอ้นี้นะไม่ได้ทำเป็น กรุ๊ปไว้ พื้นมันก็จะกลวง มันจะเก็บงานยากเดี๋ยวผมขอ Ctrl Z ใหม่ Ctrl Z นะฮะ นี่นะฮะ ผมจะทำให้มันเป็น component ไปเลย group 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 ไม่ใช่ component นะครับ อันนี้คือส่วนหนึ่ง นี่อันนี้คือทั้งหมดนะฮะ คือ double click ถ้าเรา double click 3ครั้งติดต่อกันนะฮะ มันก็จะพยายามรวมส่วนที่มีการติดต่อกันให้นะ double click 2ครั้งเป็นเอาพื้นที่ตรงนั้นนะครับคือเอา edge นะฮะคลิกขวาไปที่ make group นะครับเรียบร้อยนะฮะ ก็จะเหลืออยู่ส่วนหนึ่งที่ยังไม่ได้เลือกที่มันขาดจากกันคือตรงนี้ นี่นะครับ double click นี่ฮะสองครั้งเนี่ยมันจะรวม edge เข้าไปด้วยนะครับ จากนั้นก็คลิกขวาแล้วก็กดกรุ๊ปโอเค จากนั้นเวลาเราดึงขึ้นมันจะเป็น solid เลย เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนึงนะฮะ การทำเป็นลักษณะ solid กับ surface เนี่ย มันจะมีผลต่องานค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน คลิกที่ตัวงานนะครับ คลิกขวาไปที่ edit group นะครับ แล้วก็ดึงขึ้นเลยนะฮะ มันก็จะเหมือนเดิมนั่นแหละ คือมันก็จะดึงแต่ละส่วนขึ้นไปนะครับ นี่ นี่ แต่ก็จะแยกเป็นกรุ๊ปใครกรุ๊ปมันนะครับ นี่ นี่ เรียบร้อยนะครับ โอเค คลิกขวา close group ออกไป ทีนี้พอเราหมุนดูข้างล่างมันจะไม่กลวงนะฮะ มันจะตันนะส่วนใหญ่มันก็จะตันนะครับ นี่นะฮะ ลองดูลองปิด ผมจะปิด พื้นชั้นล่าง พื้นชั้นล่างอยู่ใสแปลนพื้นชั้นล่าง นี่นะครับ นะก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเค เอามันกวง <laughs> มันไม่เป็น solid เนี่ย
รอชม EP ถัดไปนะครับผม ใครที่สนใจอยากจะได้คอร์สเต็มสามารถสั่งได้ใน Shopee และก็ Lazada นะครับ ส่วนใครที่สนใจอยากจะรับเป็นลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ ตอนนี้ลดราคาจากร้านค้าออนไลน์ 50% นะครับผม สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ ID Line A ตัวเล็ก 01092551 นะครับผม